สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูเลย แต่ก่อนอื่นสิ่งที่เราจะมารีวิวเนี่ย เราจะต้องไปต่อคิวซื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพตอนที่ไปต่อคิวซื้อกันเลยครับ ตอนนี้ walk in ซื้อได้แล้วนะครับ คนไม่เยอะเหมือนอดีตแล้วนะครับ Little C แต่คิวก็ยาว แต่สาเหตุที่คิวมันยาวเพราะมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าวันธรรมดา วันธรรมดาไม่มีเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ขนมมาแล้วนะครับ แกะออกจากถุงนะฮะ แล้วก็เอามาใส่ ตลับไว้นะครับ เพื่อรักษาคุณภาพความอร่อยและความสดมันนะฮะ ก็ถ้าดูจากคลิปนะครับ จะเห็นว่ามันก็คือขนม ขนมปังแล้วกันนะครับ ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในจังหวัดของผมก็คือจังหวัดอุบลตอนนี้นะครับ ซึ่งคนต้องไปเข้าคิวซื้อกันแบบ ยาวนาน แล้วก็มีการรับหิ้วด้วยนะครับ รับหิ้วนี่หมายถึงประมาณว่าไอ้ชุดที่ผมซื้อมาเนี่ย ห้าก้อนเนี่ย ปกติที่ร้านจะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ตกก้อนละประมาณยี่สิบบาทนะครับ แต่ถ้ามีเราไม่อยากไปเองนะครับ อยาก อยู่ที่บ้านแล้วมีคนเอามาส่งให้เนี่ย เขาจะคิดค่าหิ้วหนึ่งร้อยสามสิบบาทส่งถึงที่เลยนะครับ ก็คือถ้าพูดง่ายๆว่าค่า ค่าน้ำมันเขาอ่ะสามสิบบาทต่อหนึ่งชุดนะครับ ถ้าสั่งสองชุดนี่ก็หกสิบเลยนะฮะ โอเค ทีนี้รสที่เขาขายเนี่ย มันก็จะมีรสนมแบบนี้นะครับ รสนม เขาบอกว่าไม่ใส่สารกันบูดนะครับ เก็บขนมในตู้เย็นด้วยนะครับ ยี่ห้อมันคือ Little C นะครับ เป็นขนมยอดนิยมแบบคนซื้อถล่มทลาย ไปเข้าคิวซื้อกันยาวเหยียดนะฮะ ดูจากภาพ จากภาพที่ไปซื้อต่อมาได้นี่คือ คือคนน้อยนะครับ ปกติรอบแรกที่เข้ามาขายเนี่ย แทบจะไม่ต้องรอลุ้นเลยครับ ไม่มีทางได้กิน ยกเว้นจะจ้างเข้าไปซื้ออีกทีหนึ่งฮะ คือตอนนี้ Little C จะมาทั้งหมดสองรอบ คือรอบแรกมันผ่านไปแล้วน่าจะประมาณ ช่วงต้นปีหรือปลายปีที่แล้วผมจำไม่ได้นะ ตอนนั้นมีมีคนรับซื้อน่ะทั้งชุดน่ะคือหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบเลยนะฮะ หมายความว่าชุดเนี้ยหนึ่งร้อยแต่เขาคิดบวกอีกหกสิบบาทหรือห้าสิบบาทนะครับ โดยความที่อยากลองก็ลอง เออมันก็อร่อยจริงๆไม่เคยกินนะครับ แต่รอบนี้มารอบสองก็คือช่วง ปลายปีหกสี่นะที่กำลังอัดคลิปอยู่ตอนเนี้ย คนน่าจะ ไม่มั่นใจว่านิยมน้อยลงหรือว่า หรือว่าเขาเตรียมมาเยอะขึ้นนะครับ ก็สามารถ walk in ไปซื้อได้คือปกติมัน walk in ซื้อไม่ได้เลยนะฮะ มา สาเหตุที่อยากลองเอามารีวิวคือเป็นขนมที่แทบ ทุกคนที่เดินไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ทุกคนแล้วกัน ถ้าเดินสวนคนที่เดินอยู่ในห้างวันวันที่เราไปห้างนะยังไงก็จะ มีคนเดินถือถุงไอ้ตัวเนี้ยสวนกับเราอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามารีวิวแต่ก่อนอื่นนะฮะมันจะมีรส standard คือรสนมรสช็อกโกแลตเราไม่ได้ซื้อมาแล้วก็ครัวซองนะครับซึ่งมันแพง เราซื้อ standard เลยนะฮะเดี๋ยวเรามารีวิวว่ามันอร่อยจริงไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะทำภาพ close up นะฮะ ก็เป็นขนมปังหน้าตาธรรมดาธรรมดานะฮะ เนี่ยแบบนี้ เทียบเทียบกับฝ่ามือเทียบกับฝ่ามือก็ ประมาณหนึ่งในสามของฝ่ามือนะฮะ ขนาดมัน เดี๋ยวผมจะ ทำการอันนี้มือก่อนถ่ายนี่คือเช็ดพ่นแอลกอฮอล์ใส่มือตัวเองแล้วนะฮะเดี๋ยวจะฟรืดออกมานะฮะ นี่ มันจะมีไส้นมขาวๆฮะไส้นมขาวๆขาวจั๊วะเลยแหละ เนี่ยไส้นม จริงๆไม่ไม่รู้มันเรียกอะไรเป็นครีมหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ อืม อร่อยนะครับอร่อย ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับจาก Little C นะซื้อกินเองนะครับดูจากภาพที่ไปต่อคิวนะ อร่อยดีฮะ พี่เดี๋ยวจะลองกินขนมปังแบบไม่มีครีมเพราะเมื่อกี้กัดครีมไปหมดแล้วนะ เขาน่าจะใช้วัตถุดิบวัตถุดิบที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะเนี่ย เพราะขนมปังมันหน้าตามันก็ไม่ได้แบบ แบบแตกต่างจากขนมปังทั่วๆไปมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ มากินโชว์หนึ่งก้อน ก็อร่อยดีครับ แต่แนะนำนะครับใครที่อยู่อุบล ก็ walk in ซื้อได้นะครับแต่ประเด็นคือไอเนี่ยมันน่าจะมีขายอยู่หลายที่เลยกรุงเทพนี่ถือเป็นขนมธรรมดาบ้านๆนะไม่ไม่ได้แบบเป็นที่ต้องการเหมือนที่อุบลในขณะนี้ที่อุบลตอนนี้ต้องการมากประมาณนี้ จนมีคนรับหิ้วรับซื้อฮะ เรียบร้อยฮะ เราจะรีวิวแค่หนึ่งชิ้นพอนะ ผมซื้อมาสองชุดนะ อันนี้เอามารีวิวหนึ่งชุด ชุดละหนึ่งร้อยบาทไม่ผ่านการหิ้วใดๆทั้งสิ้นนะครับ วิธีเก็บก็เอาไปแช่ตู้เย็น อย่า อย่าให้โดนอากาศนะ มันจะ มันจะไม่นิ่มนะครับ โอเคครับ จบการรีวิวแล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปว่าจะเป็นรีวิวอะไรนะครับ สวัสดีครับ